นะฮะ
ครับกินข้าวกับตาเด้อกินข้าวกับตาเด้อ
รถนับ
ตากำลังตั้งคลิปอยู่
อืม
ไลฟ์สดไหมตา
ถ้าใครได้ชิมแล้วรับรองไม่อยากหยุดเลยนะคะ
อร่อยอร่อย ไลฟ์สดตาไลฟ์สด
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิป
ไม่อยากหยุดเลยนะคะนี่
หรือเปล่านะคะเนอะค่ะ FC
อร่อย
นะเดี๋ยวดูนะครับตาชาญก็จะ
มาลองชิมกันค่ะ
อืม
มาทาน
หอมก็บอกไม้ไผ่นะฮะผมว่าอร่อยแล้วนะผมเนาะ
มันหอมกระบอกไม้ไผ่นะคะ
นะครับคือ
โอเคครับนี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ค่ะค่ะ
ครับตาทำอาหารบ้างไม้ไผ่นะครับ แล้วก็แล้วก็
มากมาย
ลูกหลานก็มาถ่ายคลิปนะครับ มาถ่ายคลิปตากินข้าวนะครับตามากินข้าวนะครับ
หอมมากเลยก็อยากจะมาซิมอยากมาดูค่ะ
อยากมาชิมด้วย
เผื่อว่า
อันนี้ก็คือที่นั่งนะครับที่นั่งนะครับ
วันหนึ่งเราขึ้นเขาเนาะ
สมมุติอยู่ป่านะครับ
ค่ะสมมติว่า
ครับ
ด้วยนะครับนี่นะครับ
เราขึ้นเขาเราติดอยู่ในป่านะคะ
สมมุติอยู่ป่านะครับ
ทำ
อืม
เราก็จะได้อยู่รอดนะคะเรา
อาหารให้ทานนะครับ
เราไม่ได้อยู่บ้านเราอยู่ป่าแล้วก็ต้อง
ก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเนาะ
กินอย่างนี้นะครับ
ใช่ไหมตาถ้าอยู่ป่าเขาทำกินแบบนี้ใช่ไหมคน
เราก็จะหาผักหาอะไรมา
เออเวลา
ขายมากดให้แล้ว
หนูมาต้มด้วยกระบอกไม้ไผ่นะคะขออย่าง
เวลาฉุกเฉินนะไม่มีอะไรนะ เรากินอย่างนี้นะ
เราอย่าลืม
เราก็กินอย่างนี้แหละ
ติดไฟแซ็กใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ เวลาขึ้นเขาเข้าป่าเนาะ
เจ๋งอาตาชานะครับครับผมแอดโอ๊ตนะฮะสวัสดีครับ
นะครับตาชาญก็ทานข้าวแล้วนะครับ FC
คุณอีปอนซ่าคุณรัตนาพรนะขอบคุณคร
นะครับทานเสร็จพร้อมักินนะครับโอ้โหอร่อยมาก
บ ขอบคุณคุณ
เห็นทั้งหลังเว้ย
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอ่อหัวเว่ยนะฮะขอบคุณครับผมนะขอบคุณครับ คุณรัตดานะขอบคุณครับผม
กดติดตามให้กับต้นฮักนะครับผม
เรนนี่เรนนี่นะฮะสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาทำรายการนะฮะเรนนี่นะฮะทำแกงนะครับ ในกระบอกนะฮะ
นี่ครับผมขอบคุณมากนะครับทุกทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจ
คุณน้องสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
ดูนะคะค่ะ
ทำคอนเทนต์แบบนี้ดีมากค่ะนะครับผม
ตาเห็นจันหอมนะคะ
คุณวล
ใส่ขาเท่ากันแต่กางเกงโอ้มัดไม่เท่ากัน
ีคุณสวัสดีครับ คุณ S A A I
กินข้าวกับตาเด้อกิน ข้าวกับตาเด้อ
S O N G
จันหอมมัดขาขากางเกงไม่เท่ากันนะคะ
ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม
เหรอ
อยู่เห็นกล้องตา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปกินข้าวกับตาไม่เป็นไร
ดูนะฮะทุกคนฮะตาชาญห่อข้าวเหนียวมาด้วยนะฮะ
ตาไม่เห็น
สวัสดีครับผมต้นฮัก
ได้แล้วห่อข้าวเหนียว
นะคะเนาะ FC
กกอกนะครับนะครับ
มาด้วย
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
จ๋าไปดูได้โทษโทษนะน้องสาวตานะคะ
FC ทุกทุกๆท่าน ก็เนี่ยนะครับตาชาญก็ทานข้าวอยู่นะครับ FC นะ
ดูตานะคะเนาะ ค่ะตากินอะไรนะคะ FC จ๋านะคะเนาะค่ะนี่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 ค่ะ
ตาชาญก็ทานข้าวอยู่นะครับ
ค่ะส้มปล่อยสวัสดีค่ะพอดีมากดให้แล้วนะคะเนาะค่ะนี่ดูตากินข้าวนะคะ
ตากินข้าวทานข้าวอย่างอร่อยเลยนะครับ
ค่ะมาพระเอกกกอกนะคะ นี่นะคะเนาะ
อันนี้ก็คือหญ้า
ค่ะ อืม
หญ้าหยังก็นี่เปียด้วยนี่
อย่า
ยาเนเปีย อ๋อที่ใส่ไปในแกงด้วยนะฮะ
นี่เปีย ทางแกงได้ด้วยแกงได้หญ้านี่เปีย
ค่ะเหรอ
อ๋อนี่นะครับ อร่อยมากนะครับโอ้
อ๋อนี่นะครับ
สวัสดีนะคะทั้ง
โหตาชาญก็ทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ FC
อร่อยมากเลยใช่ไหมคุณท่านนะคะรบกวนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิ
นี่ครับโอ้อร่อยมากเลยนะครับดูนะครับ
ช้อนก็ทำจาก
ลี่ด้วยค่ะ
ช้อน
กระบอกไม้ไผ่นะฮะ
ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจมากินข้าวกับตาชาญเด้อนะคะ
โอ้ยช้อนโอ้โหช้อนสุดยอดมาก ตา
เดี๋ยวจะมาหนึ่งเขาจะบังไม้ไผ่ให้เบิ้ง
ก็
เจ้าค่ะ
อืม
จะมาหนึ่งเขา
FC จ๋าด้วยค่ะ
ด้วยนะคะ
เดี๋ยววันหลังตาบอกจะนึ่ง
นี่อ้อไลฟ์
ขอบพระคุณอย่างสูง
ข้าวนะครับ
นี่นะครับ
ขึ้น
ในกระบอก
FC
ซาว
ไม้ไผ่ให้
ดูนะครับ
เจ็ด
ว่าแม่ดา
ดูนะครับ
เนี่ย
จะได้มีรายได้นะคะ
ไล
โอ้
ฟ์ตีซาวเจ็ดอะอย่างไลฟ์ตีซาวเจ็ด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ใจดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับทุก
ไลฟ์ตีสามนะคะสวัสดีจ้าน้องเปียจ๋าสวัสดีเจ้าพี่หอมนะคะ
ๆท่านนะครับผม
สวัสดีตาชานตาเจ้า
คุณมาลัยขอบคุณมากนะครับ
น้องเปียนะคะจากประเทศนอกบอกว่านะคะ
ที่กดไลค์ให้นะครับ คุณวันวลีขอบคุณนะครับ
สวัสดีตาชาญเจ้าเด้อฝากสวัสดี
คุณพี่วาลีขอบคุณมากนะครับที่มา
ครับสวัสดี
ตาว่ะ
เป็นกำลังใจมา
ครับ
นานเห็นก็ค่ะเนาะ
ให้นะครับ
กินขาวเด้อ
นี่นะครับนี่นะครับ
ค่ะผู้บ่าวค่ะ
กินข้าวน้ำเดียวตา
ผู้บ่าวยาเส้น
มามากินข้าวน้ำตา
นะคะ
นะคะ
เด้อ
เขาเรียกว่าใบไม้ที่เอามา
เนาะมาดูตา น้องอ้ออารดีนนะ
ตาก็
ช้อน
คะน้องส้ม
ทานกับข้าว
ซดน้ำนะคะ
ปล่อยค่ะ
ทานข้าว
แม่ดา
จ้าพี่สาวกำลังได้พี่สาวนะคะพี่สาวว่าที่สื่อ
นะครับกับอ่อมเนื้อนะครับผม FC ดู ช้อนนะครับดูช้อนนะครับ FC
ใบขี้ห้าว
โอ้โหช้อนแบบ
ขอบคุณทุกคน
สุดยอด
น่ารักมากเลยนะ
ค่ะขอบคุณด้วยจ้านะ
เวลาเราเอามา
ถ้าคุณทองคำสวัสดีเจ้าพี่หอมสวัสดีเจ้านะคะ
มานำมาเป็นอ่าเป็น ซดน้ำนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมนะคะแต่ว่ามันไม่มี
อืม โอ้โหนะคะตาค่ะค่ะ
นี่นะครับ FC ดูตาทาน
ถ้ามีนะแม่ดา
เดี๋ยวจะไปแย่งตาเดี๋ยว
ข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะครับ
ถ้าเรามาทำซดน้ำมันจะหอมมากเลยนะคะใบ
เดี๋ยวไลฟ์เอยเดี๋ยวไอ้แชร์คอนเดอร์ค่ะเนาะ
เวลาเราจะเอาไปตักน้ำกินหรือว่าเอาไปซดน้ำแกง
เออ
อ่ะขอบคุณครับคุณ
มันก็จะหอมใบไม้นะคะ
คุณจันทนาขอบคุณ
สปริงนะ
ใบไม้แต่ละ
มากเลยนะครับ
ฮะตาชาญหาคอน
ชนิดก็จะมีกลิ่น
คุณจันทนา
เทนต์ทำเอง
ไม่เหมือน
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
นะครับผมนะขอบคุณคุณสุชาดาครับ
คุณวันชัยขอบคุณนะครับ
ตา
ที่
นะแอดซัน
ส่งรอยยิ้มแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
พี่เสือเอามาแกล้ม
ผมขอบคุณมากนะครับ
นั่นน่ะยอดหญ้าน่ะห่นูหนู
แน งับ
คุณต
จะลองทาน
อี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 ก
า
ดูน่ะ
แล้ว
โอ้โ
ขอ
แอดซัน
ห
อนุญาต
อีกแล้ว
นั่งกินน้ำแหน่เด้อ
อะไร กินแม่กินแม่
นั่นน่ะ
อุ้
คุณตาหยิบ
กินเลย
ย
ให้หนูหน่อย
นั่งกินน้ำแหน่
นี่นะคะ อันนี้
อ้าวพี่เพื่อง
อันนี้เป็น
อ่าขอบคุณคุณปิ่นทวนครับผม
แอบ
ขอบคุณทุกทุกๆ
คุณพัท
มามามา
ท่านนะครับโอ้
ริยานะ คุณวิไลนะสวัสดีจ้า
อืม
อยากกินจังนะฮะ
นะตัวนี้จันหอมกินเลย
เราจะหอมนักเรียน
อืมยาว
FC ก็
กะตา
เลย
มานั่งกินด้วยกันกับตาชาญนะฮะกับ
อุ้ย
อ่าแม่จันหอมนะฮะ
ดูนะครับ FC
ค่ะ
ตาชาญก็ทาน
อืม
คุณบุญเชิดสวัสดีครับผมนะแม่เงาะน้องบอสสวัสดีครับ
ข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ FC และขอขยับกล้องแป๊บนะครับ
โอ้
มะขาม
สาวสันกำแพงสวัสดีครับผม
นะคะ ตาทำอย่างนี้บ่อยๆเด้อ เป็นคอนเทนต์ที่ดีมาก
คุณจันยานะฮะ
เป็นแต่โบราณเราไม่รู้
FC ชมตาว่าตาเก่งมากเลยคิดคอนเทนต์เอง
ไอ้นั่นเห็นไหม FC ชมตา
อร่อยมากคุณ
มา
ตาไม่หล่ออย่างเดียวเด้อเก่งด้วยจะว่า
ตา นี่นี่อร่อยมากค่ะ
นี่ค่ะ
เด้อ
นี่ค่ะ
อืม
ขออันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวกันนะคะ
ย่า
ฮะ
นี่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 อันนี้นะคะ
ปกติแล้ว
ฮะ
ถ้าถ้าเราใส่เยอะๆ มันจะอร่อยนะ
อืม
เหรอ
ย่า
อร่อย
เอาตรงไหนตา
นั่นน่ะ
นี่เหรอตานี่เหรอ
นี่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 
อ๋
นี่นะฮะ
มันแกงได้
อ
แกงได้ด้วยนี่
ย่าเนเปียอยู่หลังบ้านลุงตรงนี้
ค่ะ
แกงได้ด้วย
นี่เองนะฮะ
อืม
ครับ
อร่อยค่ะ
สุดยอดเลย
อืม
เอามา
นะคะ
อันนี้นะ
ใช่
ผสอ่า
ครับย่า
เลย
ผสมอยู่
ในเปียนะครับ
หวานค่ะ
ในแกงนะฮะ
FC
อืม
นี่นะคะเมื่อกี้
ไม่เปรี้ยวนะคะ หวานเรื่อง
FC บอกว่า
ใช่
อืม
ตาทำกับข้าวตะกี้นึกว่าอยู่ในบ้าน
เมื่อกี้นะคะที่ที่แอดขอคุณตาหนึ่งเส้น
อืม
ไม่ใช่รู้มาทำทุ่งนี้ใน
นะคะ เอา
หวาน
ใน
มาทานนะคะหวานหอมอร่อยมากนะคะ
หอม
นี่นะคะ คุณตาก็อ่ะทานแล้วอยากอร่อยอร่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ เพื่อเอาจากยอดดู
ใส่ใส่
ไหนไหนไหนโอ้โห
หนูกินเมื่อ
อืม
เมื่อกี้ใส่อะไรนะเมื่อกี้
กี้อร่อยค่ะ
อืม
นาย
ใส่ผัก
ตาผมขอชิมสักยอดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
หมดแล้วนะยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสิต้นดูนะ
ผักอีตู้
ยอดหญ้า
ลำต้นหวานค่ะ
นะฮะ เมื่อกี้ใส่ผักอีตู้กับผักชีลาวนะฮะ
ย่าในเปีย
แม่ดาเอาให้ต้นอันหนึ่ง
ผัก ผักอีตูผักซีลาว
ผักอีตู้กับผักชีลาวนะฮะผักอีตู้กับผักชีลาวนะผัก
มันเบิดระบบนี้นี่เอาเอาให้ต้นนี่
ต้นมาหยิบเลยค่ะ
อ๋อเนี่ย อ๋ออ๋อหยิบเอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
แม่ดาหยิบให้เลย
อ่า นั่นไงตาหยิบให้แล้ว
นี่ขอบคุณครับ
ตา
นี่นะครับ
ก็เสียดายไม่ได้ใส่เยอะๆเนาะ
อืมใส่เยอะๆถึงจะอร่อยเนาะ
คล้ายๆหน่อไม้อ่ะ
เป็นไงยอด
ใช่
คล้ายๆหน่อไม้บ่
นั้นน่ะตาขอสักกำเนอะนะคะ
เอาคำโตๆก็พอ
แอนหอมขอสักกำเนอะ
นี่นะครับก็อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยนะครับ FC นะครับตาชาญก็ชวน
นี่นะเอาคำโตๆพอ
คุณนิชา
ทานข้าว
โอ้ย
การนะ
ด้วยนะครับ
น้ำแข็งบึ้บเลย
ฮะน่าอร่อยครับผมนะ
อร่อยมากเลย
อืม
น้องเสือดู
อร่อยมาก
อืม
แกงใกล้ๆ โอเค
นี่นะครับ FC
FC นะครับอ่ะอยากดูแกงใกล้ๆนะฮะ
ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ
อ่า เมื่อกี้กินหลังบ้านมาแล้วกำนะคะเนาะ
ครับ
แกงอ่อมเนื้อนะครับแกงอ่อมเนื้อนะครับ
หลังบ้านท่าพูนะคะ มากินนี่อย่างต่อ
เป็นแกงอ่อมเนื้อนะฮะ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะฮะ
นี่ครับตาชาญนะครับฝีมือนี่ครับพ่อครัวนะครับ
อืม
โอ้นี่อร่อยมากเลยนะคะ
พ่อครัว ตาชาญก็ทานอร่อยอร่อยเลยนะครับ
ดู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 ช้อนแกง
เดี๋ยวที่หน้าที่หลัง
ดูช้อนตัก
ดูช้อน
ทำให้ใหญ่ๆเลยกินทั้งกินนั่นเลย
ดูช้อนนะครับ FC
อื
กินนั่นหลายคนได้เลยก็บอกไม้ไผ่ใหญ่
ม
ๆ เลย
ใช่ไหมตา
ใช่
กระบอกไม้ไผ่ใหญ่
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาจะนึ่งข้าวใช้บ้างไม้ไผ่ให้กิน
ๆ ใช่ไหมนึ่งข้าวบ้างไม้ไผ่ได้ด้วยวันน้องเสีย
อืมได้
อืม
ได้
ท่อท่อนหนึ่งเป็นน้ำ
อืม อืม
ท่อนหนึ่งเป็นข้าว
อืม
ท่อนหนึ่งเป็นน้ำท่อนหนึ่งเป็นข้าว
ไม่อาหารอีสานนี่ง่าย
เหรอ
ๆ เลยนะพี่เพื่อน
ได้เลย ไม่ยากเลย
อ่ะนี่นะครับ
เครื่องปรุงน่ะไม่ยากเลยพริก
FC ช่องตาชานะมาดูใกล้ๆนะฮะ
ปลาร้า
อืม
นี่นะครับดูบรรยากาศ
น้ำปลาน้ำปลา
อืมได้เลย
อร่อยมากนะครับ FC
ไม่จำเป็นก็ได้ขอให้
อือหื
ดูนะครับตาชาญ
มีปลาร้าเนาะ
อ
แล้วก็
ทานข้าวอย่างอร่อย
อืม
มีชูรสแค่
อร่อย
เห็นแกง
นั้นแหละค่ะ
เลยนะครับ
ชัดๆหรือยัง
ค่ะ
สี่
เนาะ
สวัสดีค่ะตาชาญ
อย่าง ใบแมงลัก
ค่ะคุณค่ะ
ตั้งตั้งไว้เลยเอาตั้งไว้เลย
คุณจะคุณจตุพรบอกว่าสวัสดีค่ะตาสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีนะครับนะครับ
ค่ะเนาะค่ะ
ครับ
FC ก็มาทานข้าวด้วยกันกับตานะครับ
หนิงสวัสดีจ้าน้องหนิงนะคะเพิ่งเลิกงานจ้ะ
มากินข้าวกับตาเด้อกินข้าวกับตาเด้อ
มากินข้าวกับตาจ้าหนิงจ๋าเดี๋ยวนี้เนี่ยกับคุณตาต้านะคะกินอันหยัง
นี่นะคะ คุณสายใยจันทราสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
โอ้ย
คุณสายใย
ตาแกงอันหยัง FC ถาม
มากินแกงกับตาเด้อ
แกงอ่อมเนื้อ
แกงอันอ้อมเนื้อใส่ ใส่ผัก อันยอดหญ้า
อ
ไม่เปีย
ยอดหืญ้าเนี่ยเปีย
ม นั่นน่ะนั่นน่ะ
นะครับ
ค่ะข้าวส้มค่ะ
นี่นะครับดูนะครับตาชาญ
ค่ะ มากินนะคะ
ทานอย่างอร่อยเลยนะครับนะ
เสือพาไปพากันทำข้าวหลามกินสี
ค่ะ
น้อย
บอกตาพาทำข้าวหลามกินด้วยอร่อยนะ
พุทธพุทธบอกคอนเทนต์ที่อบอุ่นค่ะแอดหอม
นะฮะ
ตา
พึ่งน้อยเอง
อืม
คุณพุทธบอกว่าคอนเทนต์ที่อบอุ่นนะ
ค่ะนะคะ
ว่า
ขอบคุณมากนะครับที่ส่งกำลัง
ตาเออ
แม่นมีแต่น้องแต่นุ่งลูกหลานทั้ง
ใจมานะ
เอออันนี้แหละน่ะ
เบิด น้อง
น้องสาวใช่ไหม
จันหอม
เออ
อืม
แล้วตาไปเที่ยวเชียงรายบ่อยใช่ไหม
ไป
เนี่ยบางคนไม่ไปเชียงรายนะเนี่ยไป
มาดามบุตรสวัสดีค่ะ
อื
เชียงรายบ่อยนะตา
คุณ
ม
โอ้ยอย่าชี้
สายใยนะคะ
ไปอะไร
วาลวีนะคะ
ไปหาหนูแหละ
คน
ไม่ไม่ได้ไป
อืม
ไทยคิดฮอดนะคะ
ตัวเองนะไปในช่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปในช่องไปใน
ไปในช่องนั่นแหละ
นะคะพึ่งน้อยสวัสดี
ช่อง
ก็ตา
ค่ะ
ไปถึงประเทศญี่ปุ่นน่ะ
อืม
มาดามบุตร
ได้ตาไปหา
เออไอ้กระบะมันบอกแวะ
ข้าแซ่สวัสดี
หนู
ที่ไต้หวัน
ค่ะแม่ดา
หนูมิ
ด้วย
สวัสดีเช่นกันนะคะข้าว
จิกิ
โอ้โหนะมิ
อืมไป
แซ่
ยุกินะคะ
ด้วย
ดูนะครับตาชาญทานข้าว
ตาไปด้วย
ค่ะ
มาดามบุตร
อร่อยมากเลยนะครับ
แต่ก่อนน้องก็เคย
สวัสดี
ผม
ทำแบบตาชาญ
ค่ะคุณ
ตา FC บอกว่าวันหลังทำไอ้นั่นกินนะทำข้าวหลามนะ
จ้าวันนั้นเวลาเข้าป่าใช่ นี่ตามีคน
อืม
คุณวาลวี
บอกว่าเมื่อก่อนก็ทำมันจะกับตาวันนั้น
นะครับผมคุณ
อืมขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ
W
นั่นก็
L
โอ้แสดงว่าอายุเต่าตานะ
อืม
อ่าส่งกำลังใจมานะครับผม
กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันเด้อ กินข้าวอยู่
วันหลังเราทำข้าวหลามกินเนาะตาเนาะ
นะครับดูนะครับ FC นะครับ
แมนแมน
อืม
ทำข้าวหลามกินน่าจะน่าจะอร่อย
อันเนี้ยอันนี้
ใช่มันจะหอม
ใส่กะทิด้วยใช่ไหม
หอมหอม
ตาขอพักที่อันเด้อ
ใช่ใส่กะทิ
เอาเลย เอาเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เกลือไม่ต้องใส่
นี่ ยังเหลืออันหนึงจันหอมยังเหลือ
อืม
ใส่น้ำตาลนิดผสมนิดนึง
อันหนึงนี่ยังเหลือยังเหลืออันหนึง
ตาก็พา
หมดละบ่ชิมเบิ่งแน่ค่ะ
ทำพากินนะ
อืม
แซ่บ
คะ
แม่บุญถิน
แซ่บโอ
มาดาม
มาขอ
้ย
ตา
เหลือเหลืออันหนึงนี่เหลืออันหนึง
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
มาดามบุตรมีคน
นี่ยะนี่เหลือ
ตามันออกกลมๆหน่อยใช่ไหม
อยากไหมนะคะ เนาะมีคน
อืม
ย่าเนี่ย
มาอยู่ไหมเนาะเนี่ย
ไม่
ชิมเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
ผมนิดนิด
เข้าไปร่วม
โอ้ยหน่อใหญ่ใหญ่ค่ะ
แจมแล้ว
อืม
คุณ
นะคะ
นะครับ FC ดูนะครับ
ประสิทธิ์สวัสดีเจ้านะ
FC ตาชาญ
นี่นะคะ
คะเนาะ
ทานข้าว
อืม
ผู้เล่นนะจ้ะ
อร่อยมากเลยนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน
อ
ก็คือโปโลนะคะ
ืม
คุณส้มนะคะน้องสาว
ที่สวัสดีค่ะ
จางไปนิดนึงเนาะ
ส้มปล่อย
นะครับโอ้
หวานนะคะย่า
จางนิดนึง
ยก็มาร่วมวงด้วยกันนะครับ
ตาชานทาน
ข้าวแซ่
FC
ทันทาน
อ
สวัสดี
อะไร
ืม
ข้าดูอร่อยจัง
นะครับฝาก
ข้าวแซ่สวัสดี
คุณ
กดไลค์
ค่ะคุณพึ่งน้อย
จตุพรบอกว่า
คุณ
แกงแกง
อืม
ยังไม่กลับนะครับ
เนื้อแกงในกระบอกไม้ไผ่ใจอ่ะ
เพราะว่า รอนะทำ
ค่ะ
อืม
ธุระเสร็จ
สวัสดีค่ะ
เนาะ
ก่อนนะครับรอนะทำ
แมน
อ่าพัชรินพรนะฮะ
ธุระเสร็จก่อนนะครับ
อ่า
หนึ่งเก้า
แค่นี้ก็บอกไม่ไทย
เสร็จ
สาม
ตา
จะ
คอนเทนต์
ซานมี
ต้องกลับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านชอบนะครับผมขอบคุณครับ
ความสุขขอให้รวยๆนะคะป้านี่
คร
สุดยอดัค่ะนี่นะคะช้อนนะคะ
บขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เรนี่นะ
ช้อน
อ่า
ขอบคุณนะครับ
นี่เป็นช้อนเด้อนี่
สวัสดี FC จากเกาหลีด้วยนะ
สวัสดี
เอา
ครับผม
ไม่ต้องให้ได้อันนี้ก็ให้ได้
เจียงใหม่สมัยก่อนอ๋อเจียงใหม่สมัยก่อนทำแบบนี้นะ
ทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
บาย
น้องจันหอมอ๋อ
ดีนะ
อืม
กะปี้
คะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมน้องจันหอมบ่ตันได้ทำ
มาดามบุตรสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูดูก่อน
อืม
นิสกุลสวัสดี
ตา ดูตานะครับ ดู
แซ่บใช่ไหมแม่
ค่ะคุณ
ตาชาน
บุญถิน
แซ่บแต่มันจางไปนิดนึง
กุหลาบ
สวัสดี FC
เพราะเราไม่ได้
แมน
ทุกช่องทุกช่อง
ไม่
ไม่ได้
เนอะ
ได้เอาเกลือมา
เอาเกลือมา
อ่า FC ทุกช่องเนอะว่า
จางไปนิดนึงเนาะ
ใส่แต่
ซั่น
ทานทานข้าว
ปลาแดก
แต่ว่าตาสำหรับข่อยนะพอดีพอดี
นะอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน
อืมใส่แต่ปลาแดก
เลยค่ะ
ค่ะ
อืมพอดีกลมกล่อมเลยนะคะ
ต้นฮัก
ต้นฮักต้นฮัก
มาทำ
ฮะ
อ่ะกลับแล้วเหรอ
นิสกุล
แป๊บ โทรศัพท์
คุณพึ่งน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บถ่ายคลิปแป๊บ
คุณมดให้หัวใจบวกๆมานะคะคุณมด
โอ้ได้ชิมแล้วนะคะอร่อยมากเลย
ขอบคุณ
นะคะนิสกุลคุณมาลิ
แต่แม่ติ๋มจางไปนิดนึงนะคะ
ขออีกอีกสิบ
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลัง
หนึ่งนาที
แมน
ใจนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกทุกท่านมาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
สาวเล็กนะคะสาวเล็กให้สติกเกอร์มานะคะพึ่งน้อยนะคะ
นี่นะครับ FC ดูนะครับเอ่อตาชานทานข้าวยังอร่อยอร่อยมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณนิสกุลนะคะ ขอบคุณคุณพึ่งน้อยมากๆนะคะที่
ลำแต้ๆนะ
ครับ
ให้กำลังใจ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนะขอบคุณ
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะ
อาจารย์กุหลาบคุณเอ
ขอบคุณครับเบเอิ่
เจ้าขอบคุณ
เจนะฮะ
มขอบคุณนะครับ FC ก็มา
เจ้าขอบคุณเจ้ามากิน
ทำอะไรการพึ่ง
อืม
กับข้าวตาล้ำขนาด
มานะฮะ
ครับ
ทำแกงใน
เลยจ้าเนาะค่ะ
ครับ
กระบอกไม้ไผ่ครับ
กินข้าวกับน้องนะ
น้องสาวตากำลังได้มากินข้างแรก
ผมนะฮะ คุณตา
กินข้าวกับน้อง
ด้วยจ้ะ
ตาชาญ
สาวนะครับ
เดี๋ยวไปจังไห้จะไปแก่งให้ผัวกิน
ไม่ใช่บอกคุณตาบอกคุณเพชรบูรณ์เลยนะฮะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ทานข้าวกับตา